สวัสดีครับ ผมโคบาลเมืองร้อยเกินนะครับ เร็วๆ นี้เฮาอาจจะได้รัฐมนตรีนะครับ ว่าการกระทรวงเกษตรใหม่นะครับ ธรรมนัสหลุด ครม.ใหม่นะครับ สันตินั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทน พลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์นะครับ ผ่านสถานีวิทยุโทรทัศน์ทีวีสีช่อง 3 ยืนยันว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับ ร่วมรัฐบาลแพทองธารแท้นะครับ ส่วนร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า บ่ได้อยู่ในโผ ครม.ใหม่ โดยสันติ พร้อมพัฒน์ นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรแทน ขณะที่พลตำรวจเอกนะครับ ภัทรวาทนั่งเก้าอี้เดิมนะครับ เมื่อวันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมานี้เองนะครับ พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับ ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเรื่องเด่นเย็นนี้นะครับ สถานีวิทยุโทรทัศน์ช่อง 3 ยืนยันว่าพรรคนี่ก็ยังร่วมการเมืองในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลคือเก่านะครับ โดยพลเอกประวิตรนะครับ ระบุถึงโควตาพรรคพลังประชารัฐสี่เก้าอี้ว่านะครับ ได้เปลี่ยนนายสันติ พร้อมพัฒน์ขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่านะครับ อีกครั้งนะครับ เพิ่นว่าได้คุณสันติ พร้อมพัฒน์นะครับ ขยับขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า เพราะพรรคแกนนำรัฐบาลติดใจในเรื่องข้อจำกัดของร้อยเอกธรรมนัสนะครับ แต่ว่าภัทรวาทยังคงดำรงตำแหน่งนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือเก่านะครับ กับคนอื่นๆ นอกจากนี้นะครับ พลเอกประวิตรอธิบายสาเหตุนะครับ ว่าบ่ไปร่วมโหวตนายกนะ เพราะติดงานเลี้ยงต้อนรับและแสดงความยินดีให้กับนักกีฬา ผู้ฝึกสอนสมาคมกีฬา และคณะเจ้าหน้าที่ที่เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมครั้งที่ 33 นะครับ เพิ่นว่าจั่งซั้น ขณะที่นางสาวแพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรีนะครับ ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคเพื่อไทย โดยมีผู้เข้าร่วมนะครับ เช่น นายภูมิธรรม เวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีนะครับ คุณสุริยะนะครับ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีคมนาคม หลายๆ คนนะครับ คาดว่าจะเป็นการเคาะรายชื่อผู้ที่เหมาะสมดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในสัดส่วนพรรคเพื่อไทย ก่อนจะส่งให้อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีดำเนินการตามขั้นตอน เพิ่นว่านะครับ มื้อนี้น่าจะมีได้เห็นว่าเปลี่ยนเป็นผู้ใดแน่นะครับ รัฐมนตรี แต่ว่าที่แน่ๆ ร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะครับ น่าจะบ่ได้เป็นแล้วนะครับ หลายๆ คนคงถูกใจหลายๆ คน หรือหลายๆ คนอาจจะบ่พอใจก็ได้นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าจะถูกใจหลายๆ คนนะครับ เพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเพิ่นยังติดใจเรื่องว่าร้อยเอกธรรมนัสนั้นขาดคุณสมบัติบ่นะครับ ในอดีตเฮ็ดหยังมาแน่ หลายๆ คนก็คงจะรู้นะครับ ว่าอดีตเฮ็ดหยังมาแน่ แล้วก็เกิดความ เขาเรียกว่าความกังวล ที่จะให้ร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาเป็นรัฐมนตรีนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้สิ่งที่สำคัญ ขนาดไอ้นายกรัฐมนตรีคนเก่านะครับ เจอไม้ตายขาดคุณสมบัติของการเอาแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีคนเก่านะครับ ที่ได้ข่าวคุณเศรษฐานะครับ ร่วงนะครับ ก็เพราะว่าเอาคนที่ขาดคุณสมบัตินะครับ มาเป็นรัฐมนตรีนะครับ นั่นแหละครับ พรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคซึ่งเป็นพรรครัฐบาลนี่ก็คือ เพิ่นก็ยังเกรงในข้อนี้อยู่นะครับ และถ้าเอาร้อยเอกธรรมนัสขึ้นมาเป็นอีกนะครับ อาจจะ <coughs> ขออภัยครับ อาจจะโดนซ้ำรอยเก่าได้บ่นะครับ เขาก็เลยบ่เอาร้อยเอกธรรมนัส ซึ่งบิ๊กป้อมในรอบนี้ได้บอกเองเลยนะครับ ธรรมนัสหลุดเก้าอี้รัฐมนตรีนะครับ เขาว่ากันว่าพรรครัฐบาลบ่เอา พรรครัฐบาลบ่เอา ที่จริงนี่นะครับ คุณสมบัตินี่มันก็ล่อแหลมนะครับ คุณธรรมนัสเนี่ย ถ้ามีการตรวจสอบในระยะยาวมานะครับ เขาตั้งข้อสงสัยว่าคุณสมบัตินี่ครบบ่นะครับ พรรคร่วมรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนี่ก็คือมันก็เขาเจ้าก็บ่ เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะ บ่ไว้ใจเนาะนะครับ เพื่อมีปัญหาซ้ำรอยขึ้นมานะครับ ก็คือก็ต้องคัดออกนะครับ ก็ต้องคัดออก ก็คิดว่าน่าจะเป็นจั่งซั้นนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีนะครับ รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใหม่นี่นะครับ หลายๆ คนก็จะเฝ้ารอนะครับ รัฐมนตรีคนใหม่นะครับ ว่าจะมีนโยบายแบบใดแน่นะครับ ในเรื่องการเกษตร แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มื้อวานนี่นะครับ ผมเบิ่งข่าวคือกันนะครับ เพิ่นกะสิเฮ็ดเรื่องของการสานสัมพันธ์กับจีนนะครับ อาจจะเป็นแนวโน้มที่ดีก็ได้นะครับ จีนเนี่ยเป็นมหาอำนาจ มีการบริโภคสูงนะครับ บ่แม่นว่าให้แต่สินค้าจีนทะลักเข้ามาในประเทศไทยเฮาเด้ครับ ทะลักเข้ามาหลายนะครับ เทิงสินค้าอุปโภคบริโภค สินค้าการเกษตรที่ผมเว้าไป ผลไม้ ผลหมอก ผลไม้ ผัก เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องอิ้ว หลายอย่างครับ หลายอย่างหลายแนว มันถูกอีหลีนะครับ เข้ามาเนี่ย ทีนี้นะครับ ถ้าสานความสัมพันธ์ได้แล้วนะครับ เฮากะอาจจะมีโอกาสส่งไปยังจีนได้คือกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าสานความสัมพันธ์กับจีนสำเร็จในรอบนี้นะครับ รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย ถ้าเกิดสานความสัมพันธ์ได้ ผมมีความเชื่อเป็นการส่วนตัวนะครับ ผมว่ามันต้องเป็นนโยบายของเขาอยู่แล้วเรื่องการตลาดนะครับ ของประเทศเฮาเนี่ย สินค้าการเกษตรน่ะน่าจะดีขึ้นนะครับ น่าจะดีขึ้น น่าจะส่งออกได้นะครับ เพราะว่าเพิ่นที่เว้าถึงเกี่ยวกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ เขามีนโยบายเกี่ยวกับการตลาดนะครับ ในเรื่องของสินค้าเกษตรกรรม และก็สินค้าอื่นๆด้วยนะครับ การส่งออกนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งตลาดโลกได้นะครับ บ่แน่นะครับ บ่แน่ น่าลุ้นนะครับ รัฐบาลชุดนี้ ก็ต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ซุมเฮาเป็นคนเกษตรกรนะครับ เป็นคนเลี้ยงงัว ทำไร่ทำนาทำสวนนี่ เฮาก็ต้องรอฟังต่อไปนะครับ โดยเฉพาะในราคางัวช่วงนี้ก็ยังบ่ขยับนะครับ ที่ผมได้วิเคราะห์นะครับ ก็ยังบ่ขยับเท่าใดนะครับ เผลอๆ ถูกลงนะครับ เวียดนามก็เข้ามาเอาเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นรอบเป็นรอบไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจีนนะครับ เข้ามาเอานี่ผมว่าหมดเร็วครับ หมดเร็ว เพราะว่ากำลังการบริโภคเขาเจ้าสูงนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ โคบาลมาเว้าข่าวสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เฮาเตรียมรอลุ้นว่ารัฐมนตรีเกษตรนะครับ ถ้าเป็นคุณสันตินะครับ ตามที่บิ๊กป้อมได้เว้าไว้นะครับ เฮาก็มาเบิ่งกันว่านโยบายจะเป็นไปในทิศทางใดนะครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ